ศึกรวมพลคนสมุยบวกเกียรติเพชรเงินล้านมหากุศลนะครับวันศุกร์ที่ 14 กรกฎาคมที่สนามมวยชั่วคราวข้างโรงแรมวังใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับท่านสมชายภูลสวัสดิ์ประธานอำนวยการจัดการแข่งขันนะครับโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรทีคู่มวยนะครับเงินรายได้นี่มอบให้กับโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีทั้งหมดแบบไม่หักค่าใช้จ่ายเลยครับ คู่ปัญหาคาใจครับเสือคิมศิษย์ สท.แต๋วตามชำระแค้นมงคลเดชเล็กเคซ่ายิมครับเสือคิมนี่จากจันทบุรีครับมงคลเดชเล็กเคซ่ายิมจาก101ไปติดตามกันได้เลยครับ
มงคล
โอ้โหนี่มาคู่เลยครับ มงคลเดชเล็ก กาเตะคู่แต่ว่าคู่อย่างนี้บอกกลัวสมัยไรครับนี่ คู่มากเอาซะเลยครับของจริง เสือคิมเริ่มมีอารมณ์ครับ เอาครับน่าครับสับศอกครับโอ้โหเล่นปักลูกทอยเข้าไปเลยครับ โอ้ลูกนี้ดีว่าไม่เผลอครับมงคลเดชเล็ก โดนก็ยังทนได้ เอาครับดูครับมวยคู่นี้เริ่มดุครับโอ้โหเจาะอีกแล้วครับ อุ้ยเจอหมัด ยังกันได้อยู่ เจาะยาง โอ้ทำท่าจะยุสะดุ้งสะดุ้งหน่อยครับ มาอีกแล้ว เอาครับมงคลเดชเล็กไม่ใช่ขู่ซะแล้วครับงานนี้ กะจะเอาจริงแล้วครับ
เนี่ยครับคนที่จะเป็นมวยเก่งมวยดังครับ เดินต้องได้ถอยก็ต้องเป็นครับ
โอ้นี่ถ้าวันนี้ ย้ำอีกครั้งเนี่ยเป็นมวยเงินแสนที่รอคู่เลยครับ งัดศอก เด้งมาแล้วครับเสือคิมเบาๆไม่เอาครับเล่นของหนัก จะเด้งจะเด้งจะเด้งยังไม่ได้ อุ้ยสับเจาะยางอีกแล้ว
โอ้เตะหน้าแข้งเลย้ครับเตะหน้าแข้งเลยครับ
โอ มาอีก
เตะหน้าแข้งเลยครับทางด้านของมงคลเดชเล็กครับ
โอ้ อุ้ย
นี่ครับ
อ้าวครับ
โอ้เอาละครับ
เริ่มเติมแล้วครับ
โอ้ยเจอถีบหมุนครับ
โอ้โห คู่นี้ลุ้นเลยครับ อะไรจะเกิดขึ้น อุ้ย เอาครับมีหมัดเสริมแล้วครับมงคลเดชเล็ก
โอ้โหมาหลายอย่างเลยครับวันนี้ โอ้ เสือคิมเจองานยากอีกแล้วครับ ฮุกซ้าย เจาะยางครับ เอาละครับโอ้ หมดยกที่สองครับปรบมือ ขอบพระคุณนะครับเป็นกำลังใจให้นักมวยครับ นายเทศรุ่งเรืองครับ ต้องมาติวเองแล้วครับตอนนี้
เอาครับดูครับมาไล่ครับ มาไล่แขน โอ้ย้ำไปเรื่อยๆ
เนี่ยครับ สิ่งที่เสือคิมต้องทำก็คือว่าเดินให้ประชิดติดตัวมงคลเดชเล็กที่สุด
อุ้ยสับครับ เอาครับ
ไม่ปล่อยโอกาสให้มงคลเดชเล็กได้เตะขาครับ
โอ้ตอนนี้เดินเร็วแล้วครับ ไม่เหมือนยกที่แล้วครับสับศอกไปโดนเอาครับเสียบมา ไล่ครับ ไล่ไป ตี มีโต้ โอ้ดูครับ กดแน่นแน่นกดแน่นแน่น อ้าวได้จังหวะได้จังหวะยังไม่ยอมปล่อย อ้าวยังตีเคาะตีเขี่ยกันมันแม่ไม่โดนครับ
เดินเข้าหาครับถึง
อุ้ยโดนหมัด ยางครับยางครับเจาะยาง โอ้เจาะยางคว้ากระจกครับมาเจาะยางอีกที โอ้ยเอาครับหมัดกระโดนครับมาโดนต่อโดนแล้วเด้ง
เอาละ
จับศอก มาแล้วครับของหนักจับหมัดมา
มาแล้ว
อ้าวลุยต่อ นี่แหละครับต้องอย่างนี้ อ้าวไล่มาครับกดแน่นๆแล้วตี ลากมาลากมาลากมาจะทำอะไร ไล่ครับไล่ครับเสียบมาไม่แรง อ้าวลากมาอีกครับโอ้ย อ้าวให้หายใจหน่อยครับหายใจหักสับศอก โอ้โดนแข้ง อ้าวหมัดจับศอกกันไปแลกกันคนละหมัด ใครดีใครอยู่
ได้อาวุธแล้วครับตอนนี้ครับโอ้โหเพลงศอกของเสือคิม ยังไงครับใน หาเหลี่ยมตีอยู่ครับคีบได้จับได้จับได้จับได้ ตีเข่าขวาครับศอกมาคืนด้วยศอกครับศอกมาคืนด้วยกำปั้น
มา อุ้ย สับไป โอ้โหมาแล้วครับเจอเข่าเจอศอก อ้าวไม่สนใจแล้ว ไล่ครับไล่ไปครับตี อ้าวลากมาลากมากระชากครับใครจะตีใครตี อ้าวไล่มาครับตีคืนบ้าง เอาแยกครับแยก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 
เดินต่อครับเสือคิมครับ
นี่ครับ
อยู่ห่างไม่ได้ครับ อยู่ห่างไม่ได้ชนถึงตัวศอกนำไปก่อนโอ้ย
อุ้ย
แลกครับแลกกันแล้ว
แหลกศอกครับหมัดมาเจอศอก เด้งนี่ครับอาวุธเด็ดของเขาแล้วครับ เอาแยกครับแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน
ถึงอาวุธครับ ถึงอาวุธจริงๆครับฮุกซ้ายไปก่อนฟันศอกขวาตามครับศอกขวาคืนครับมงคลเล็กหมัดมาตามด้วยศอกเอาแลกกัน
อุ้ยหมัดใครจะโดนใครจะลง
แลกกันมาสิ
โอ้หมัดเจอหมัด ให้มันได้อย่างนี้นะครับ โอ้ไม่งั้นแล้วเสียงไม่มีครับมาแล้วครับเสียง อ้าวรวบมา ไล่มาไล่จับศอกไป หมดยกครับ
หมดยก โอ้ต้องปรบมือแหละครับพี่น้องแฟนมวยครับโอ้โหสุดๆจ้ริงๆครับ
โอ
เนี่ยครับ การที่จะชกมวยและเป็นที่ศรัทธา
โอ้นี่มาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับ
เอ เหลี่ยมมาเอาฮุกซ้าย
โอ
โอ้
เจอฮุกซ้ายครับ
้
เต็มเต็มหมัดเลยครับ
โอ้โหโห
โอ้เกมจบ
โก
เลยครับ
โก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 
โอ้หลับสนิทเลยครับ นี่ครับ พลเปลเตรียมหามแพทย์สนามเตรียมเลยครับ
ปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับรออะไรล่ะครับปรบมือครับ
โอ
โอ้โหแลกกันมันจริงๆ
้เป็นไปได้ครับ
ฮุกซ้ายสั้นๆครับแต่ไอ้คนโดนนี่หลับยาวๆครับ
โอ้